สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่อง D-Share จะชวนเพื่อนๆไปทำ URL Address ของช่อง YouTube ของเรากันค่ะ ก่อนอื่นไปที่ YouTube ก่อนนะ ใครที่ไม่มีไอคอนอยู่ข้างล่างตรง Google นะคะ ก็สามารถมาพิมพ์ตรงนี้ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม ค่ะ เมื่อมาที่หน้า YouTube แล้วนะคะ ก็ไปที่ไอคอนช่องของเราค่ะ ไปที่ YouTube Studio ด้านซ้ายมือนะคะ มาเลือกที่การตั้งค่าค่ะ เลือกที่ช่องนะคะ ข้างบนค่ะ เลือกการมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์ค่ะ เลือกสถานะและฟีเจอร์ รู้สึกว่าตั้งชื่อ URL ของช่องเนี่ย จะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งร้อย คนหรือเปล่า มาเลือกที่ URL ที่กำหนดเองค่ะ คุณมีสิทธิ์ใช้ URL ที่กำหนดเอง ขอได้ที่นี่ ก็มาเลือกเปิดใช้งานค่ะ URL ที่กำหนดเอง คุณมีสิทธิ์ใช้ URL ที่กำหนดเอง โดยจะรับสิทธิ์ได้ที่นี่ เราก็จะเลือกรับสิทธิ์ได้ที่นี่ค่ะ โอเค เมื่อมาที่หน้านี้นะคะ ก็จะขึ้น pop up ว่ารับ URL ที่กำหนดเอง นี่คือลักษณะชื่อของคุณบน YouTube youtube dot com slash c slash dshare โอเค เราชอบอันนี้แล้วนะคะ ให้เราเลือกมาติ๊กถูกตรงนี้ค่ะ ฉันได้อ่านและยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการของ URL ที่กำหนดเอง ก็ไปอ่านก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เคยเปลี่ยนแล้วแต่ว่าช่องนี้ยังไม่เคยเปลี่ยน เลือกเปลี่ยน URL ค่ะ คลิกว่า ก็ไปเลือกยืนยันตัวเลือกค่ะ มาดูว่า URL ที่เรากำหนดเองเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถ Copy อันเนี้ยไว้ได้เลย ลองดู Ctrl V ค่ะ สั้นๆ ก็จะมาที่หน้าแรกของเราแล้วนะคะ ง่ายใช่ไหมคะ URL ของช่องเราก็จะสั้นลง จำง่ายขึ้น สำหรับวิธีการกำหนด URL ของช่องก็มีเท่านี้แล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ